เดินมาทางนี้เลยค่ะนะ จากโรงเรียนใช่จากโรงเรียนแล้วก็ปีนปีนมาแล้วก็ ก็เดินทางนี้แล้วก็ขึ้นเลยเขาก็เลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเขาขึ้นไปอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ลายของพี่เหรอ
เลยค่ะ
ประมาณสักกี่โมงครับพี่เมื่อวาน
เมื่อวานน่าจะประมาณ
สี่ สี่โมงกว่าค่ะ
สี่โมง
สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่ง
ห้าโมงเย็นนะ
อ่า มาจากนั้น
ตัวเป็นไงที่ตัวขนาดไหน
ตัวก็ใหญ่เห็นใหญ่มาก ก็เหมือนในรูปเลยค่ะหนู
เขาได้ทำร้ายใครไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
เขาอยู่ในโรงเรียนเห็นโรงเรียนบอกว่าสองสามวันแล้วอยู่แต่แล้วก็ทีเนี้ยเขาก็หายไป ทีเนี้ย
แล้วก็เมื่อวานก็มาอีกรอบนึง
ใช่เมื่อวานนี้เห็นโผล่มาค่ะว่าอย่างเงี้ย
มาอีกรอบนึงก็เลยมาเข้าตึกนี้เลย
แล้วตอนนี้ตอนนี้ลิงอยู่ไหนแล้วครับตอนนี้ทราบไหมครับ
ตอนนี้เขาไปจับเมื่อวานก็น่าจะอยู่ปศุสัตว์อะค่ะ
อ๋อ
ใช่
กลับไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มี
มีรูปไว้ปี
มีลูก
ที่ชื่ออะไรเนี่ยนางสาว
นางสาวนุรานีค่ะ
นุลาเหรอเนียนสัตอีเหรอ
ใช่ใช่นอนในเสืออิง อูมาค่ะ
อุ
อายุสามสิบสองค่ะ
ปภนะ
ค่ะ สองทุ่มกว่า
เราแจ้งอะไรไป
ตรงเนี้ยค่ะเขาพักตรงเนี้ยเขาก็เลยโทรไป
อืม อ๋อ
โอ้เขาพอดี
ก็ฉีดยาฉีดยาสลบแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉีดยาสลบแล้ว
ยิงยาสลบใช่ไหมแล้วเขาก็ปุ๊บลงที่นั่นเลยใช่ไหมที่ระเบียงเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ระเบียงเลย
แล้วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะกว่าเขาจะรู้
ก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้
หนึ่งชั่วโมง
สงสัยหิวด้วยไงก็
ใช่
รู้สึกไงพี่เหตุการณ์ที่เคยมีลิงไหมที่นี่
ไม่
ไม่เคยเลยค่ะ
ตกใจไหมตกใจเหมือนกันนะ
เนื้อมาตกตกใจกลัวว่ามันกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมากัดคนอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่มากเลยมั้ย
ตัวใหญ่มาก
ตื่นเต้นไหม
<laughs> ก็ตื่นเต้นอ่ะแบบ
แล้วมีไอ้นี่ไหมมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ อ๋อมันจะขุ่นหน่อยนะครับ
น่ารักมาก
อ๋อ
แต่ว่าอยากเข้า
โอ้นี่ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้น้ำ
ดุไหมครับดุ
ดูครับก็ก็ตื่นคนประมาณนึง ครับ
อืม
ก็ แต่ว่าก็ น่าจะหลุดมาครับเพราะว่าก็ไม่ถึงขั้นแบบป่าขนาดนั้นก็ยังมีความรู้จักคนรู้จักปืนรู้จักอะไร แต่ว่าก็ไม่ได้วางใจคนขนาดนั้น
นี่ แล้วนี่น้ำหนักน้องเขาตัวประมาณเท่าไหร่
ประมาณแปดโลครับ
โอ้
ตัวใหญ่ครับค่อนข้างสมบูรณ์เลย
น่าจะหลุดมาเนาะ
มีเจ้าของ
คิดว่าครับ
มีเจ้าของ
คิดว่าเพราะว่าเพราะว่าตรงแถวแถวตรงบริเวณนี้มันไม่ได้เป็นแหล่งอาศัยของเขาอยู่แล้วอะครับมันไม่ได้มีแบบพื้นที่ป่าที่เขาจะอยู่ได้อยู่ละตอนถ้าเกิดเราเจอในเมืองก็คาดเดาว่าน่าจะหลุดมาแหละครับแต่ว่าไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนเหมือนกัน
มีมีอยากจะฝากบอกถ้าเจ้าของเลี้ยงให้มารับได้
อ๋ออันนี้ก็คือเราเราแจ้งเราแจ้งทางทางกรมอุทยานไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนาะอ่าเราไม่ได้สามารถอ่าเลี้ยงได้ตามปกตินะครับก็เดี๋ยวก็จะมีทางหน่วยงานมารับผิดชอบดูแลต่อครับ
แล้วถ้าบอกว่าคุณหมอเป็นคนที่ยิงยาสลบเองเลย
จะอ่าจริงๆแล้วไปกันหลายคนครับไปกันเป็นทีมครับยกกันไปเป็นสิบคนเลยครับ <laughs> ก็มันจริงๆก็แบ่งหน้าที่กันครับไม่ได้ทำคนเดียวเรา work คนเดียวไม่ได้อยู่แล้วก็มีทั้งคนที่คอยเตรียมของให้ทั้งคนที่คอยวางแผนหรือว่าแบบคอยล่อลิงหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมแค่เหนี่ยวไกแค่นั้นแหละครับ <laughs> ต้องช่วยช่วยกัน
ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่น้องเขาจะสลบ
หลังจากยิงแป๊บเดียวครับแต่ว่ากว่าจะยิงได้ก็ค่อนข้างนานเพราะว่าเขาย้ายไปย้ายมาระหว่างระเบียงได้อะไรเงี้ยต้องหามุม ต้องสูงครับแปดชั้นประมาณนั้น
ก็ยายังไม่หมดฤทธิ์เลยเหรอลูก
หมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่อันนั้นแยกเขี้ยวครับ
นั่งหาวใหญ่เลยอ่ะ อ้าวนี่เหรอ
ใช
มีเที่ย่วด้วย
เรียนพอดีเมื่อวาน
ใช่ครับ จริงๆจริงๆไม่ได้เข้าไปนะครับเมื่อวานโรงพยาบาลปิดแล้วครับ
กลัวไปกัดใครเข้าๆนะ
ใช่ตอนนั้นมันใกล้โรงเรียนด้วยไงครับมีเด็กมีอะไรด้วยก็เลย
เพราะจริงๆมันวิ่งอยู่แถวโรงเรียน
กลัวว่ามันจะอันตรายเขาก็เลยไปจับไว้ให้ก่อน เห็นว่าอย่างนั้น
อยู่โรงเรียนมาสามวันแล้วมีเด็กเห็น ค่ะค่ะเราก็ไม่รู้อีท่าไหน
อืม เด็กก็ช่างกลัวเนาะ
น่าจะให้อาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่วงที่เมื่อวานหมอเขาเปิดพอดี
ก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ระวังนะครับ